สวัสดีจ้า สวัสดี FC ของสาวเบญแฟนเพจเนาะจ้า มื้อนี้สาวเบญก็มีเมนูมานำเสนอก็คือ ผัดกะเพราหมูเตาถ่านเด้อจ้า ผู้ใดพร้อมแล้วก็มาจ้า อันนี้ก็หั่นหมูเนาะจ้า เอาหมูมาหั่นไว้แล้วก็เตรียมกะเพราจ้า อันนี้เป็นกะเพราข้างบ้านเนาะจ้าที่เราปลูกไว้เนาะ นี่ค่ะ ปลูกเองเราก็ใส่หลายๆเลยจ้า เน้นๆเลย มื้อนี้ก็คือเก็บมาหลายเนาะ จากนั้นก็ล้างกะเพราเสร็จแล้วเนาะจ้า เราก็มาโขลกพริกแกงเนาะจ้า ก็จะมีใบมะกรูดเนาะ ก็มีตะไคร้แล้วก็พริกแห้งเด้อจ้า จากนั้นเราก็ต้องเอากระทะตั้งไฟไว้เด้อจ้า พอมันร้อนเราก็เอากระทะ จากนั้นเราก็เอาน้ำมันลงเนาะจ้า เทน้ำมันลงแล้วก็รอน้ำมันนี่ก็คือร้อน แล้วก็พอมันเดือดแล้วก็เอาเครื่องลงเนาะจ้า อันนี้เราก็มาผัดพริกแกงก่อนเนาะจ้า เพื่อความหอมเนาะ ผัดพริกแกงให้สุกไปมันจะได้มีแบบสีสันน่าทานเนาะจ้า จากนั้นจ้า พอพริกแกงได้ที่แล้วเราก็เอาหมูมาลงผัดต่อเด้อจ้า ตอนนี้ก็คือลงผัดหมูให้หมูสุกก่อนจ้ะ จากนั้นเราก็ไปเตรียมเครื่องปรุงเนาะจ้ะ หลังจากที่เราผัดไปเรื่อยๆ คลุกเคล้าให้มันเข้ากับพริกแกงแล้ว เราก็หาเครื่องปรุงมาใส่เนาะจ้ะว่าเครื่องปรุงที่เราต้องเตรียมเนาะจ้ะ ก็มีน้ำตาล แล้วก็มีชูรสเนาะจ้ะ แล้วก็มีซอส แล้วก็มีน้ำมันหอยจ้ะ นี่จ้ะ น้ำตาลเราก็ใส่ไปหน่อยหนึ่งเนาะจ้ะ บ่ต้องใส่หลายเนาะจ้ะ นี่ก็เป็นผงชูรสเนาะจ้ะ เราก็ใส่ไปหน่อยหนึ่ง แล้วก็ใส่อันนี้เป็นซอสเนาะจ้ะ ใส่ไปหน่อยหนึ่ง แล้วเราก็ใส่อย่างละหน่อยเนาะจ้ะ ก็คือกันพลาดจ้ะ กันเค็มเนาะ ใส่ไป คันซิมไปแล้วรสชาติมันจืด เราก็จั่งเติมทีหลังจ้ะ เพราะว่าถ้าเค็มแล้วมันเอาคืนบ่ได้เนาะจ้ะ นี่จ้ะ น้ำมันหอยจ้ะ น้ำมันหอยเราก็ใส่นิดนึงเนาะจ้ะ บ่ได้ใส่หลายเนาะ เพราะว่าเราบ่ได้ผัดหลายเนาะจ้ะ นี่จ้ะ พอได้ที่แล้วเราก็เอากะเพราลงเนาะจ้ะ กะเพรานี่เราปลูกเองเนาะ เราก็ใส่หลายจักหน่อยจ้ะ ไปเก็บข้างบ้านมา จากนั้นเราก็ผัดพอโตกะเพราเลยจ้ะ มันเริ่มจะสุกนิดนึงเนาะจ้ะ เพราะว่าเราจะบ่ผัดโดนเนาะ ถ้าผัดโดนกะเพรามันสิบ่น่าทานจ้ะ เพราะมันยุบแล้วเนาะ นี่จ้ะ นี่ก็เริ่มเสร็จแล้วเนาะ